บอกพ่อหารองเท้าแตะมาให้พี่เบสคู่หนึ่ง
โบ๊ทเหรอ ตรงไหน
บอกพ่อเนี่ยพ่ออยู่เนี่ยหารองเท้าแตะมาให้พี่เบสคู่หนึ่ง
ครับ
แฟนคลับมารอตากฝนรอเลยนะคะ แต่ว่าเบสแต่ว่ามันแฉะเบสต้องใส่รองเท้าแตะ ไม่งั้นรองเท้าเบสจะจมน้ำ ตอนนี้นะคะเราก็มาสนามฟุตบอลมีการแข่งขัน การแข่งขันฟุตบอลหมีขาวคิดอ่านอยู่ไม่ใช่ <laughs> รุ่นอายุ สิบ ปีและ สิบสอง ปีนะคะ โบ๊ทลงไปแจมกับทีมดอยสะเก็ด เอฟ ซี นะคะ ดอยสะเก็ด เอฟ ซี คิดว่าใช่ไหมก็ต้องใช่แน่ๆแหละ เดี๋ยวเราไปดูโบ๊ทแข่งกัน แต่ว่าฝนตกอาจจะถ่ายได้นิดนึงนะ ก็คือดอยสะเก็ด เอฟ ซี แข่งกับอะไรนะ เทศบาลสุเทพ
เทศบาล
เทศบาลก็ถูกพูดถูกปะ คนเขียนซับก็เขียนให้มันถูกแล้วกัน
ตอนไหนนำนะครับผมไม่บอกสกอร์แล้วกันเดี๋ยวจะรายงานทีเดียวนะครับ
โยนขึ้นไปเลย ให้โบ๊ทให้โบ๊ทให้โบ๊ท
บอลมันติดน้ำ control ยากครับ จังหวะมันเสียไปหมดครับสำหรับน้องๆความผิดพลาดของนักเตะในทีมนะครับ เราจะไม่กดดันกันนะครับ
ไม่ถอยมายี่อย่างเนี่ย ป่ะ เอ้ยโอ้ โอ้ไม่ยิงเข้าเข้าเลยโอ้
วางยาวได้นะครับ เกิดไปต่อว่ากันนี่จะทำให้บรรยากาศในสนามเสียแล้วเล่นเกมของตัวเองไม่ได้ดีนะครับ
ครับ ครับ ได้เลยได้เลย ใช่ครับ ออกบอลเร็วกว่านี้หนึ่งจังหวะอ้ำ อ้ำอ้ำไป แดนของเราอ้ำไปอ้ำไปมัวที่จะเลี้ยงในแดนของเรา
สอง
พี่โบ๊ทพยายามใช้ พยายามใช้เสียงยังไม่รู้ชื่อแต่ส่งสัญญาณอย่างอื่น ให้กับเพื่อนร่วมทีมโบ๊ทหนึ่งหนึ่งไปได้
นี่นะคะเป็นหมดครึ่งแรกนะคะโบ๊ทก็ลงไปเล่นกับทีมดอยสะเก็ด เอฟ ซี นะคะเป็นน้องๆของคนเชียงใหม่น้องๆคนเป็นคนเชียงใหม่เขาก็อู้กับเมืองกันนี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องอะไรนี่
น่าจับตามองเลยครับ ทั้งสองสนามนะครับ โดยเฉพาะนี่
โบ๊ทโคตรเอาอ่ะ
หนึ่งศูนย์นะครับเด็กบ้านสันกำแพงครับ เอาชนะนิกาย เอฟ ซี ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์อ้าวแล้วสนามสองโอ้เผลอแป๊บเดียวครับ ดอยสะเก็ด เอฟ ซี ตอนนี้ บุกเข้าใส่อีกที กลายเป็นว่าเทศบาลตำบลสุเทพครับคว้าสามคะแนนไปก่อนครับ แล้วสนามสองลงบอลได้เลยนะครับ ถ้านักกีฬาพร้อมสนามสองนะครับ
เขาดังจริงๆ แม่นก่อแม่นก่อ แม่นแล้วแม่นก่อแม่นแล้ว
ชอบโบนไหมชอบบนไหม
โบ๊ทกับเบส
ชอบโบนไหมชอบโบนไหม
โบ๊ทกับพี่ ชอบครับ
ชอบครับชอบ
เฮ้ยทั้งสอง เปิ่นว่าเปิ่นจอบตั้งสองคน
ไอเต้นแล้วไอเต้น
หนึ่งสอง
กดยาว วันนี้ได้คำศัพท์ใหม่ ตั้งแต่มาเชียงใหม่เนี่ยได้คำศัพท์คำหนึ่งก็คือคำว่าถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปแน่กะถ่ายรูปถ่ายรูป
เดียว ไม่นับถือว่าเสียครับ เล่นให้เต็มที่รักษาบรรยากาศในสนาม สองนัดแล้วครับ จบเกมการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันค่ะ
สนามที่สองครับ
ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่านี่ยังไม่ใช่ทีมเมืองทองนะ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าทีมเมืองทองไม่ใช่นะ
พอเท่าไหร่เดี๋ยวรอกรรมการสรุป
อันนี้เป็นทีมอะไรนะเมื่อกี้ดอยสะเก็ด
สองศูนย์นะครับ
ดอยสะเก็ดนะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วโบ๊ทมาแจมกับแฟนคลับนะคะ
ดอยสะเก็ด เอฟซีครับไล่ให้กับอี
ไม่ใช่ทีมเมืองทองนะจ๊ะ
เอฟ เจไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเมืองทองมา
ศูนย์ประตูต่อสอง
เนาะเอาปะอยากเจอปะ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามอยู่ค่ะ
ให้แอบให้แอบ ถ้ากลัวหายหนูจะฝากพ่อหรือฝากแม่ ฝากแม่
บอลมีขาวคิดอันดับที่สามได้แก่ ช่องฟ้าซีเซอร์ครับ มอบถ้วยรางวัลจาก รับถ้วยรางวัลจากพี่บาสนะครับแล้วก็ครอบครัว เหลือพื้นที่ให้นักกีฬานี้ด้วยนะครับ แล้วเราจะประกาศรุ่นใหญ่แล้วนะครับรุ่น ยู สิบสอง ต่อไปจากนี้ กลับมาทางกลับก็อยู่กันต่อได้ยาวๆครับ ส่วนใครที่รีบกลับบ้านก็เดินทาง
ก็ขอบคุณผู้ปกครองครับขอบคุณทางสนามด้วยครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง ไปกับคนเมืองหลวงที่คนทางหลังนั่งมองตา ในสว่างเป็นพวง ลา ทางไทยเป็น
เราก็เตะบอลเสร็จแล้วมอบรางวัลเสร็จแล้ว แล้วพ่อก็ขึ้นไปร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย